สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวนิชานันท์นะคะวันนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะ อยู่บ้านนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ วันนี้แดดออกแล้วค่ะ อ่อนๆค่ะ บ้านเราอากาศสดใสค่ะวันนี้ <laughs> เป็นยังไงกันบ้างคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ และที่อยู่บ้านว่างๆนะก็ทำขนมทำกับข้าวกินเองนะคะ สะอาดและปลอดภัยค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครัวนิชานันท์ก็จะทำห่อนะคะ ชวนกันมาห่อ กล้วยกวนนะคะ กล้วยกวนของเราอร่อยนะคะ กล้วยกวนบ้านเราค่ะ ที่ครัวของเรานี่อร่อยมากค่ะ หวานมันค่ะ หอมหวานมันค่ะ มะพร้าวเราขูดเองนะคะ วันนี้เราใช้กล้วย 500 กรัมนะคะ เป็นกล้วยที่เรากวนเสร็จแล้วนะคะ สนใจวิธีการกวนนะคะ คุณผู้ชมเข้าไปดูได้นะคะ วิธีการกวนในครัวนิชานันท์นะคะ อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้านะคะ วันนี้กล้วยน้ำว้ากวนค่ะนะคะ กะทิเราคั้นสดๆเลยนะคะ แล้วบ้านเราขูดมะพร้าวเองนะคะ จากนั้นนะคะเราก็เอามา เรากวนได้ที่แล้วนะคะ วิธีการกวนเดี๋ยวหลักการจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ กวนก็ทำนองเดียวกับกล้วยหอมอะค่ะนะคะ กล้วยหอมก็หอมไปอีกอย่าง กล้วยน้ำว้าก็หอมอีกอย่างหนึ่งนะคะ นะ อันนี้แนะนำวิธีการกวนนะคะ แต่กวนค่อนข้างจะกระเด็นหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลากวนต้องระวังหน่อย วันนี้เราจะมาห่อนะคะ ชวนกันมาห่อ วันนี้เราใช้ใบตองสดนะคะ เห็นไหมคะ ใบตองเราก็ตัดจากหน้าบ้านเรานี่เองค่ะ บ้านเราปลูกใบตองเองนะคะ อยู่หน้าบ้านค่ะนะคะ แล้วก็ตัดใบตองตามที่เราต้องการนะคะ เราจะห่อละ1คำนะคะ ใบตองของเรานะคะ ก็ยาวสักประมาณ6นะ 5 ครึ่งถึง6นะคะ คือใบตองนี้เราตัดตามความต้องการของเราได้นะคะ เราก็กะเอา นะคะ ประมาณการเอา ส่วนกว้างก็ประมาณ3นิ้วครึ่งหรือ3นิ้ว ถ้าเราจะลองวัดดูนะคะ ประมาณนี้นะคะ 3นิ้วนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะประมาณ6ค่ะ โดยประมาณนะคะ แล้วก็ต้องการห่อใหญ่ห่อเล็กก็ห่อได้ค่ะ แต่ว่าต้องทำใบตองให้สวยงามนะคะ เราสามารถที่จะไปประยุกต์ได้หมดนะคะ ถ้าเราต้องการห่อแบบนี้นะคะตอนนี้เราก็มาดูนะคะ มาดูวิธีการห่อค่ะ อันนี้เดี๋ยวจะวางไว้ก่อนนะคะ เราก็ใบตองมา1อันนะคะ 1แผ่นนะคะ จากนั้นไอ้ที่เราปั้นไว้เสร็จแล้วเนี่ยค่ะ เราก็ปั้นไว้ห่อละคำ ตอนนี้วิธีการหยิบที่จะมาปั้นนะคะ เราก็อาจจะไม่ใช้มือ เราก็อาจจะใช้ช้อนส้อมนี่แหละค่ะนะคะ เพื่อไม่ต้องให้มือเลอะนะคะ โดยประมาณนะคะ 1คำนะคะ บางคนอาจจะกิน2ก็ได้นะคะ จากนั้นเรามาใส่ไปตรงกลางนะคะ ตรงกลางของใบตองนะคะ เราจะทำช้าๆนะคะ คุณผู้ชมจะได้ห่อเป็นนะคะ ลองห่อนะคะ ง่ายๆ ไม่ยากหรอกค่ะ เพียงแต่ว่าเราต้องอะไร ต้องห่อ เขาเรียกว่าอะไร ห่อหลายๆครั้งค่ะ แล้วเราก็จะชำนาญไปเอง ข้างตัวเรานะคะ พับเข้าไป เหมือนกับการห่อขนมกล้วยอะไรเนี่ยค่ะ เหมือนกัน แต่ว่าวันนี้เรามาห่อเล็กเท่านั้นเองนะคะ แล้วเราใช้ใบตองสดค่ะ นะคะ แล้วก็จับเข้ามาค่ะ นอกตัวเรานะคะ ให้มันพอดีกับขนมของเรา จากนั้นก็ใช้ชี้กระโป้งค่ะ จดไว้ค่ะ และใช้มืออะไรคะเนี่ย อันนี้มือซ้ายนะคะ ตบเข้ามาค่ะ และพักไว้นะคะ ส่วนข้างนี้ก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ชี้กระโป้งจดไว้ แล้วก็พับเข้ามาเหมือนกันนะคะ ทำเช่นเดียวกัน จากนั้นเราก็เอามาประจบกัน โยงไว้นะคะ ห่อเราจะได้สวย จากนั้นเราจะใช้ไม้กลัดนะคะ แทงลงนะคะ แล้วก็แทงขึ้น เราก็จะได้ห่อเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมสวยไหมคะ ใบตองนี้ต้องใหม่สดนะคะ คุณผู้ชมห่อของเราถึงจะสวยนะคะ ดูใหม่นะคะ เดี๋ยวจะหยิบให้เลย ให้หยิบให้ดูเลย อันนี้ที่เราปั้นไว้แล้วนะคะ ไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราก็หยิบขึ้นมาหนึ่งค่ะ ไหม วางลงไปตรงกลางของใบตองนะคะ วันนี้หอมมากเลยนะคะ ดมก่อน หอมกล้วย หอมกะทิ แล้วก็หอมน้ำตาลค่ะ ใหม่ๆนะคะ ควรต้องใหม่ๆถึงจะอร่อยค่ะ ประกบเข้ามานะคะ ประกบเข้ามา จากนั้นนะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนที่1 เราจะนับขั้นตอนให้จะได้จำง่าย ขั้นตอนที่1 ขั้นตอนที่2ก็เอามือชี้กระโป้งค่ะ จดไว้ค่ะ ที่ขนมของเรา ขั้นตอนที่3 เอาเข้ามาค่ะ นะคะ เอาเข้ามา ข้างนี้ทำเช่นเดียวกัน แต่เราไม่นับนะคะ 3 แล้วนะคะ 4 เอาเข้ามา 5 4 เอานี้ขึ้นมานะคะ อาจจะนับ 1 แล้วก็ 2 3 ข้างนี้ทำเหมือนกันเราก็ไม่นับ 4 เอามาประจบกันก็ได้นะคะ 4 หรือจะนับข้างนี้ ข้างนี้เราไม่นับเพราะทำเหมือนกันซ้ายก็ขวาเหมือนกันเราก็ไม่นับนะคะ 4 นะคะ 5 เอาไม้กลัดมากลัดค่ะ เป็น 5 เป็น 5 ขั้นตอน นะคะ ดูใหม่นะคะ 1 ห่อจะมี 5 ขั้นตอนนะคะ อันนี้ก็เป็นกระบวนการห่อค่ะ มี 5 ขั้นตอนนะคะ ดูใหม่ เอามาประกบกันนะคะ แต่ข้างตัวเรากับนอกตัวเรานะ จดให้พอดีขนม ชี้กระโป้งนะคะ จดไว้ ชี้กระโป้งจดไว้ให้พอดีกับขนมแล้วตบเข้ามานะคะ ข้างขวาก็ทำเช่นเดียวกัน แล้วโยงเข้ามาเป็นขั้นตอนที่ 4 1 2 3 นะคะ 4 5 ใช้ไม้กลัดกัน นะคะ เป็น 5 ขั้นตอน เพราะฉะนั้นกระบวนการห่อของเราก็จะมี 5 ขั้นตอนนะคะ จำง่ายๆนะคะ ไม่ยากนะคะ เห็นไหมคะ ห่อเยอะๆมันก็จะสวยดีนะคะ น่ารักนะคะ ชิ้นละ1คำ ประดิษฐ์ประดอยหน่อย ขนมเราก็จะน่ากิน การทำอะไรก็ต้องรูปแบบนี้ก็ต้อง มันก็เป็นสิ่งที่ชวนให้น่ากินนะคะ แล้วก็ขนมของเรานะคะ เวลาทำเราต้องใส่ใจลงไปค่ะ สังเกตนะคะ วัสดุต้องใหม่สดนะคะ ถึงจะอร่อยค่ะ ไม่ว่าจะทำงานสิ่งใดนะคะ ถ้าเราใส่ใจสนใจนะคะ และทำด้วยใจรัก เราก็จะทำงานสิ่งนั้นได้ดี แล้วก็จะเห็นว่าขนมบ้านเราเนี่ยอร่อยทุกอย่างค่ะ <laughs> นะคะ ดูใหม่นะคะ ทำให้ดูใหม่สักห่อนะคะ ประกบเข้ามานะคะ ขวากับซ้ายเท่ากันนะคะ จดไว้ค่ะ ขั้นตอนที่2ค่ะ 3 ประกบเข้ามา 3 ข้างนี้ทำเหมือนกันไม่นับ 4 เอามารวมกัน โยงไว้ 4 5 ใช้ไม้กลัด กลัด กลัดกัน นะก็เป็น 5 ขั้นตอน กระบวนการห่อของเราขนมกล้วยกวนก็จะมีอยู่ 5 ขั้นตอนนะคะ จะสังเกตว่า ใบตองสดกับใบตองแห้งมันก็จะแตกต่างกัน ใบตองสดนี่ทำใหม่ๆดี แต่ถ้าเอาไว้ค้างคืนแล้วจะเหี่ยวนะคะ ข้อเสียของเขา ทำสดแล้วก็ไปเสิร์ฟเลยอะไรอย่างเงี้ยดี แต่ถ้าเป็นใบตองแห้งก็เอาไว้ค้างคืนมันก็จะมีเหี่ยว อันนี้ข้อแตกต่าง มันก็สวยทั้งรูป2แบบนะคะ วิธีการมองสวย2แบบ แต่ว่าความสดใหม่จะสู้ มันก็ สวย ใบตองแห้งก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง ใบตองสดก็สดใหม่ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง สวยคนละแบบนะคะ แห้งกับสด <laughs> สุดแต่ชอบค่ะ <laughs> อันนี้อยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ คือรูปแบบของการทำขนมเนี่ย เราจะทำยังไงก็ได้ตามความพอใจ แล้วเราเห็นว่ามันสวยงาม คุณผู้ชม ผู้ที่ติดตามบ่อยๆของเรานะคะ ไม้กลัดนะคะ เราก็ทำให้ดูนะ วิธีการทำไม้กลัดยังไงนะคะ เข้าไปดูได้นะคะ ในครัวนิชานันท์ค่ะ นะคะ ง่ายๆไม่ยากนะคะ เราก็เอามาจากทางมะพร้าวเนี่ย บ้านเราปลูกเองกันนะคะ แล้วมาตากแดด ค่ะขั้นตอนวิธีการนะคะเข้าไปดูได้ค่ะ จะอธิบายไว้ละเอียดมากนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำขนมเราก็ไม่ต้องไปซื้อไม้กัดเขาเราก็ใช้สิ่งเศษวัสดุต่างๆนะคะ นะจากที่เราปลูกไว้นะคะ อะไรที่ปลูกง่ายๆ หรือมีที่เราก็ปลูกไว้เองไว้ใช้เองนะคะ ไม่ต้องไปหาซื้อ หาซื้อก็ยากค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยถูกใจเรา คือไม่รูปแบบไม่เป็นอย่างที่เราต้องการนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวจะห่อให้ดูอีกสัก2ห่อนะคะ ดีไหมคะคุณผู้ชม <laughs> ห่อไปดูไปเรื่อยๆนะคะเอาละค่ะ หยิบมาค่ะ1ชิ้น วางไว้ตรงกลางนะคะ ใส่ไว้ตรงกลางนี้นะคะ กลางใบตองเนี่ยนะคะ เรากวนนิ่มมากเลยนะคะ ผู้ที่ไม่มีฟันก็กินได้ค่ะ <laughs> หรือใครไม่ชอบเคี้ยวก็นวดๆไปก็กินได้นะคะ นะคะ คุณผู้ชมหัดห่อนะคะ หัดห่อแล้วเราก็จะ ทำได้ อาศัยคนที่ชอบค่ะ ต้องชอบนะคะ การทำอะไรมันต้องมีใจรักก่อน หนึ่งใจรักแล้วก็ชอบที่จะทำ โชว์ไว้ก่อนนะคะ เรียงโชว์ไว้ก่อน ไม่ยากค่ะ โชว์ไว้ก่อน เดี๋ยวเอาอีกสัก2ห่อนะคะ อันนี้เลข7นะคะ เอาสัก2ห่อนะคะ เดี๋ยวที่เหลือเราก็จะห่อให้หมดค่ะ นะคะ ห่อไปเรื่อยๆนะคะ วางไว้ตรงกลางนะคะ มันมากเลยนะคะ คุณผู้ชมวันนี้ <laughs> กะทิเนี่ยถ้าเราขูดมะพร้าวเองนะคะ คุณผู้ชม ความแตกต่างกะทินะคะ กะทิทำเสร็จแล้วต้อง คั้นแล้วต้องทำเลยนะคะ ถ้าทิ้งเอาไว้มันก็จะเปลี่ยน มันก็จะเปลี่ยนความหอมอะให้สังเกตดูนะคะ ความหอมจะแตกต่างกัน กะทิใหม่กับกะทิที่ค้างคืนนะคะ ลองดูนะคะ ให้ไปสังเกตค่ะนะคะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะ ลองหัดทำนะคะ หัดห่อแล้วเราก็จะห่อได้ดีค่ะ ค่ะ โชว์ไว้ก่อนนะคะ 9ห่อพอดีเลยค่ะ <laughs> เป็นยังไงกันบ้างคะ ลองทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ มีเวลาอยู่บ้านนะคะ ก็ลองทดลองทำค่ะ แล้วมาเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะ สำหรับวันนี้การห่อกล้วยกวนนะคะ กล้วยกวน เดี๋ยวหลักการนะคะ อัตราส่วนนะคะ เราจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ คุณผู้ชมเข้าไปดูได้นะคะ แต่ห่อก็ดูวิดีโอนี้เปรียบเทียบกันนะคะ ดูทำตามวิดีโอนี้ไปนะคะ วันนี้ก็สำเร็จลงแล้วนะคะ อันนี้ดูกล้วยค่ะ ดูกล้วยกวน ดูกล้วยที่เราจัดไว้นะคะ อันนี้เราก็จัดไว้นะคะเนี่ย สำหรับเสิร์ฟใส่คอยตรงนี้ เราก็เปิดไว้ให้ดู1ชิ้นนะคะ ว่าเป็นกล้วยกวน เดี๋ยวคนแขกมาเราไม่รู้ว่าเป็นอะไรก็เลย โชว์ไว้หน่อย แต่ตอนนี้อย่าให้แขกมาบ้านนะคะ เดี๋ยวจานนี้ขอไปแจกเพื่อนบ้านค่ะ <laughs> ตอนนี้เขาไม่ให้รวมกลุ่มค่ะ อยู่คนเดียวค่ะ <laughs> นะคะ ปลอดภัยค่ะ ปลอดโรคและปลอดภัยค่ะนะคะ แล้วก็ทำกับข้าวกินเองเพื่อสุขภาพของเรานะคะทำขนมกินเองเพื่อสุขภาพของเรา เราจะได้ของสดใหม่นะคะ สวัสดีนะคะ และพบกันค่ะ อันนี้ขอไปแจกเพื่อนบ้านก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ แล้วพบกันนะคะ กล้วยกวนนะคะ กล้วยน้ำว้ากวนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เราค่ะ